สวัสดีครับคุณผู้ชมก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับบรรยากาศทุ่งนายามเย็น ประมาณ 17:30 น.นะครับ วันนี้ก็ เป็นภารกิจ ตามหาข้าวด่าง <laughs> ในตอนที่2นะครับ หลังจากคราวที่แล้วตอนที่แล้ว ยังคาใจอยู่นะครับ ทำเสียหายทำขาดเนาะ คราวที่แล้วตอนที่แล้วนะครับ เราไปหา ในพื้นที่15ไร่นะครับ แต่วันนี้ <laughs> คุณผู้ชมดูนะครับพื้นที่50ไร่นะครับ50ไร่แล้วก็มีของเจ้าอื่นต่อๆกันไปทางนั้นอีกประมาณ20ไร่นะครับรวมเป็น70ไร่ แต่เราจะไม่ดูทั้งหมดหรอกนะครับดูประมาณ3คันนา <laughs> ดูไม่ทั่วไม่ไหวนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับคุณผู้ชม วันนี้อาจจะลุยหน่อย เห็นแวบๆนะครับ แวบๆอยู่ตรงไหนนะ โอ้ <laughs> ต้องตาดีๆดีสะท้อนแสงเพราะด่างน้อยด้วยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม ด่างแค่ก้าน <laughs> อ๋อข้างล่างนะครับเห็นไหม ข้างล่าง มี ต้นด่างต้นอ่อนกำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเลยแล้วกัน ต้องถอนเลยนะครับ วันนั้นถอนขาดแล้ว ยังเจ็บใจอยู่ <laughs> วันนี้ ต้องระวังนะครับ โอเคนี่นะครับ ลูกเขาเกิดใหม่กำลังมาสวยนะครับ เราได้ต้นแรกมาแล้ว กับภารกิจตามหาต้นข้าวด่าง ตอนที่2นะครับ อยู่กับนาเราก็ต้องหาข้าวด่างนะครับ เราไม่มีป่าไม่มีภูเขาให้ไปหา เราก็ต้องหาข้าวด่างนะครับ เดี๋ยวก็ จะหาไปเรื่อยๆนะครับ เจอก็ค่อยจะตัดให้คุณผู้ชมดูเนาะนะครับไม่งั้นจะเปลืองเวลาเนาะ เดี๋ยวเจอแล้วก็ค่อย ถ่ายต่อนะครับ คุณผู้ชมดูบรรยากาศไปด้วยเนาะนะครับ เราต้องใช้ ความเร็วสักหน่อย <laughs> ทำเวลาเดี๋ยวจะค่ำ เยอะนะครับ เราให้ตัดเป็นตอนๆเนาะ มีไหมมีไหมมาลุ้นกันเนาะ อะไรขาวๆแวบๆ ใช่หรือเปล่าใบข้าวเหลือง ใบข้าวเหลือง ใบข้าวเหลืองเหลือง เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชม โอ้โห ถ้าเขาด่างเยอะเขาด่าง มีความขาวเยอะเขาจะเด่นนะครับ เห็นไหมครับ นี่โอ้โห ใบขาวจั๊วะเลย ขาวจั๊วะเลย <laughs> อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับนี่ ต้องเก็บให้ดี <laughs> โอ้โห ขออนุญาตเก็บก่อนนะ ขาด ไม่เป็นไรรากยังติดอยู่ <laughs> ขาดโดนตรงต้นด่างด้วย โอ้โห ต้นนี้ ด่างโอโม่นะครับ ด่างโอโม่เลย เอาละ สองต้นแล้ว ขาดนิดหน่อย คงไม่ตาย หวังว่าคงไม่ตาย ดึงผิดท่า ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมชมไปเรื่อยๆ สวยๆครับคุณผู้ชม ขาว ข้าวด่าง ขาวโอโม่เลยนะครับขาวทั้งใบนะครับ อีกใบหนึ่งเป็นก้าน เขียวที่ก้านนะครับสวยๆ หาไปเรื่อยๆครับ อันนี้ย้อนแสงซะหน่อย โอ้พื้นที่มันเยอะกว้างใหญ่ มหาศาล ชมบรรยากาศ บางทีกล้องไปทางหนึ่งตาไปทางหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ช่วยกันหาแล้วกัน ช่วยกันหลายๆหูหลายๆตา ช้าไม่ได้นะครับ พื้นที่เยอะต้องทำเวลา เห็นแวบๆอะไรแวบๆใช่หรือเปล่า โอ้ใช่ด้วย คุณผู้ชม โอเค พอใช้ได้ อย่าขาดนะ <laughs> อยู่ต้นเดียวเดียว น้ำไม่มีด้วยมันก็เลยแข็งนะครับ เราไม่มีวัสดุอุปกรณ์อะไร มาขุด ต้องดึงแบบระมัดระวัง โอเคต้นที่3ของเรา ลุยกลางเลย อันนี้ไม่ใช่ คงจะพอแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวเยอะเกิน <laughs> รีบกลับบ้านโอเค3ต้นแล้ว3ต้นแล้ว เห็นแวบๆอยู่ไกลๆ โอ้ เฮ้ย คุณผู้ชม แถม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมแอบอยู่ เห็นไหม อนุญาตดึงเลยนะครับ อันนี้ดินหล่มเป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำ ถอนง่ายหน่อย โอ้อันนี้ด่างเหลือง โอเค วันนี้คุ้ม4ต้น เอาละอย่าโลภ <laughs> อย่าโลภ อย่าย้อนแสงย้อนแสง ทุ่งนากว้างใหญ่ ตรงนี้นะครับ เจ้าของ เขาได้นำ ปลา ช่อนอเมซอนนะครับมาปล่อยเลี้ยงไว้ที่บ่อนี้สระนี้ ที่นาตรงนี้เขาก็เลยได้ชื่อว่าที่นาบ่อไอโชค <laughs> บ่อนำโชค ปลา ช่อนอเมซอนชื่อนำโชคนะครับนี่นะครับบ่อนี้ เห็นไหม ชื่อนำโชคเนาะ เราก็เลยโชคดีวันนี้นะครับ ได้ข้าวด่าง5ต้นด้วยกัน นะครับ นำโชคโชว์ตัวหน่อยเร็ว ปลาช่อนอเมซอนตัวใหญ่นะครับ ตัวขนาดคนขนาดผู้ใหญ่ เอาละ วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมเหมือนเดิม ขอบคุณที่ ติดตามเนาะ อะไรแวบๆมีแถมหรือเปล่า <laughs> ด่างหนอนด่างขี้นกไป <laughs> เห็นขาวๆแวบๆวันหลังก็ว่ากันใหม่เนาะนะครับวันนี้โอเคแล้วพอแค่นี้ละ <sighs> ทุ่งนาบรรยากาศดีเห็นไหมนะครับมี บ่อน้ำ 70 ไร่นะครับ อันนี้พาหนะที่เรามา <laughs> ก็คงจะ ลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ กับคลิปนี้ภารกิจตามหาต้นข้าวด่างตอนที่2เนาะนะครับ วันนี้ได้ถึง5ต้นเลยทีเดียวนะครับ สวยงามครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศ นะครับ ถนนเส้น อยุธยากรุงเทพนะครับ นี่คือถนน347ข้างๆนานี้นะครับ ยาวไปนู่น ลงกรุงเทพนะครับ โอเค แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม